ติดตามในรีวิว TikTok มาแล้ว
จ้าขอบคุณมากค่ะ
มาจาก TikTok นะครับ
ค่ะ
ช่องไหนนะครับที่มาเนี่ย ดูดูจากช่องไหน
เนื้อไก่ฉีก
อร่อยค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะหวาน
อร่อย สมคำเล่าลือ
ใช่ค่ะ
นะอืม
อันนี้สุกพอดี เอากรอบนอกนุ่มใน
อือหือทีนี้
อันนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อืมกรอบนอกนุ่มในจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไก่ฉีก เนื้อเหลืองอร่อย เปลือกบางเนื้อดีมาก เนื้อดีมากเลยปีนี้แล้งทุเรียนอร่อย
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดดีๆจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกร้านนะครับ อี พี นี้น่าสนใจมากครับ ร้านนี้เป็นร้านทุเรียนนะครับเป็นร้านเจนกนะครับ นี่นะ ทุเรียนที่ร้านนี้แม่ค้านี่ปอกเร็วมากเลยนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบบาท
ทุเรียนแกะเป็นเนื้อก็มีนะฮะ เป็นทุเรียนเนื้อคัดพิเศษแล้วนะครับ นี่นะฮะ ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยบาท นะฮะ นี่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ แต่ทุเรียนคัดพิเศษนะครับ ทางร้านนี้ขายทุกวันเลยใช่ไหมที่นี่อืม
ทุกวันเลยค่ะหน้าทุเรียนทุกวันเลยค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ถ้าตั้งร้านก็ประมาณบ่ายสองค่ะถึงสามทุ่ม
ครับ อืมแล้วทุเรียนราคาที่ร้านนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ขึ้นลงของตลาดค่ะพี่แต่วันนี้ร้อยเก้าสิบบาท แต่เนื้อหนึ่งนะคะ
อืม แต่ละวันนี้จะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเป็นบางวันค่ะแล้วแต่ขึ้นลงของตลาดค่ะ
อืมเป็นบางวัน ครับ ร้านนี้ได้ได้ได้ข่าวว่าปอกลูกละหนึ่งนาทีเหรอครับ
ไม่ไวมากหรอกค่ะพอทำได้
ไม่ไวมากใช่ไหมฮะโอ้โห นี่ขนาดไม่ไวมากนะครับลูกลูกก็หนึ่งนาทีนะ
เนื้อดีจ้ะ
เนื้อดีนะรับการคัดมาแล้วครับ เดี๋ยวร้านนี้
ไม่เบา
นี่ครับ
นอกนุ่มในออกแข็งเยอะปะ
เอาเอากรอบนอกนุ่มในไม่ไม่ต้องแข็งมากค่ะ
เลือกเนื้อได้เลย นี่ครับ
อันนี้คือทำอะไร จิ้ม
เอาเลย
อย่างนี้ใช่ไหมจ้าแต่ดูค่ะ
อ่าแข็งกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเอาเอาลูกเนี้ยแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
เอาลูกอันนี้ด้วย
อันนี้สุกพอดีเอาลูกนึงแข็งกว่านี้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ไหนๆก็ตั้งใจมาแล้วเอาให้เต็มที่
กรอบนอกนุ่มใน เนื้อดีหวานมันที่แต่ดูเนื้อได้นะคะ
อ่ะตัวเอง
เป็นเนื้อไหนเลือกก่อนจ้ะ
โอ้เนื้อสวยจริงๆครับ
ข้างในนิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกรอบนอกนุ่มในจ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ช่างรวมหรือช่างแยกคะ
รวมเลยค่ะ
ได้จ้ะ ประมาณนี้เลย เนื้อดีหวานมันค่ะ
เนื้อดีหวานมัน
อ่ะเนาะ
เจนกนี่ขายทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบปีได้แล้วค่ะพี่
โอ้โห
ขายตั้งแต่เด็ก
ขายตั้งแต่เด็กนะครับถึงว่าเลยฮะวิธีการปอกเซียนมากนะครับ
ๆเนื้อดี
เนื้อดีนะ
ของระยองจะอร่อยเม็ดเล็กนิดเดียว
อืม ทุเรียนระยองนะ
เนื้อดีหวานมันค่ะ
หมอนทองระยอง
เนื้อไหนแตะดูได้ค่ะพี่มีกรอบนอกนุ่มในมีสุกพอดีค่ะ
ทางร้านจะมี หมอนทองอย่างเดียวนะฮะ
จากหมอนทองอย่างเดียวพี่ส่วนใหญ่นะจะเป็นหมอนทองอย่างเดียว
ครับ ส่วนใหญ่ครับผม ไอ้พันธุ์อื่นไม่ขายนะ
ขายเหมือนกันพี่ถ้ามันแก่จัดๆก็เอามาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเอาหมอนทองมาเยอะหน่อย
ขายเหมือนกัน อืม
แยกหรือรวม
แยกไปเนาะแยกไปเนาะ
รวม
รวมเลย
ให้นะคะหวานมันค่ะ
เนื้อดีเหลืองอร่อย
ตลาดดีๆอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ก็มีทุกวันเลยนะครับตลาดที่นี่นะฮะ แล้วก็เจนกก็จะมาขายทุกวันเลยนะครับ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด นะฮะ ช่วงนี้ทุเรียน
ร้อยเก้าสิบค่ะ ของระยองค่ะ เรียนคัดนะเบอร์สวยค่ะจ้ะ
นี่ ทุเรียนคัดเนื้อสวย นะ
เลือกก่อนค่ะ
ร้อยเก้าสิบนะครับวันนี้นะ
จ้าวันนี้ร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
อันนี้สุกพอดี เอากรอบนอกนุ่มใน
อือหือถูกเลย เนื้อสวยมาก
อันนี้สุกใน
เป็นแพ็คเป็นลูกมีค่ะเลือกก่อนนะคะเนื้อดีหวานมันค่ะ
สามโลครึ่งร้อยเก้าสิบค่ะของระยองจ้ะแกะเลยเนาะเนื้อดีเนื้อเหลืองนะจ๊ะ
ได้ไปเลยค่ะพี่ ติดตามในรีวิว TikTok มาแล้ว
จ้าขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ มาจาก TikTok นะ
ใช่
ช่องไหนนะครับที่มาเนี่ย ดูดูจากช่องไหน
เลือกเนื้อก่อนพี่เป็นแพ็คไม่ต้องรอเลยนะจ๊ะเลือกเนื้อก่อนนะจ๊ะชอบกินแบบไหนดูก่อนได้นะจ๊ะ
ลองชิมนิดนึง
นี่ให้ชิมด้วย
สุกพอดีมีนอกนุ่มในมีจ้ะ
เนื้อไก่ฉีก
อร่อยค่ะ
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะหวาน
อร่อย สมคำเล่าลือ
ใช่ค่ะ
นะอืมนี่
โอ้
เลือกเนื้อก่อนนะคะ
หอยสองลูกของพี่หอยเท่าไหร่หนู
ของพี่เขาเหรอเจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทด้านนี้นะจ๊ะ สแกนได้เลย หวานมันอร่อยค่ะอันนี้จะเป็นสุกกำลังกินค่ะ
เนื้อเหลืองแห้งอร่อยมาก
โอ้เนื้อแห้ง
ได้เป็นดา อันนั้นเป็นเนื้อกรอบหวานจ้าแถมนั้นแพ็คเล็กสองร้อยสามร้อยแพ็คจ้า
เดี๋ยวปูมาแถมให้พี่กับปูนึงลูกเป็นตำหนินิดนึง
อ๋อถ้าไม่ถ้าไม่ดีนิดนึงเนี่ยเอามาเอามา
แถมเปลี่ยน
เปลี่ยนได้เลยนะ
เปลี่ยนให้นะปู
เปลี่ยนให้ ปูไม่ดี
กรอบนอกนุ่มใน อ่ะส่งให้พี่
เปลี่ยนโทนี้ให้พี่ก่อนเลย
อันนี้พี่เปลี่ยนให้นะมันจะตำหนินิดนึงจ้ะ
อืม นี่เพิ่มไม่เลย
ของพี่เขาเท่าไหร่นะ
นี่ ใหญ่ๆเลย
หนูคิดเงินให้พี่เขาหน่อยลูกสามโลครึ่ง ลูกนี้ไม่ถึงสามโลแต่สวยดีนะเดี๋ยวดูเนื้อก่อน นี่ได้ไหมเจ๊ ขอบคุณมากนะคะ
อืม นี่นะ เนื้อสวยมาก
มีหลายเนื้อนะจ๊ะมีสุกพอดีแข็งนอกนุ่มในมีเนื้อไก่ฉีกมีนะจ๊ะหวานมันอร่อยด้านนี้เลยจ้ะ
ว้าวเลย
แพ็คเล็กแพ็คใหญ่มีจ้ะ
เนื้อดีหวานมันเลือกก่อนค่ะ สองโลสามจ้า แกะหรือกี่ทีคะ เอาโฟมให้พี่อันเอากล่องให้พี่ไป
เลือกเนื้อก่อนได้นะคะ เลือกเนื้อก่อนได้ด้านนี้กันเลยจ้า
เม็ดเล็กนิดเดียว
โอ้ เม็ดลีบนะ
ทุเรียนแก่จัด
ทุเรียนแก่จัด เม็ดลีบครับ
แกะดูได้ค่ะหวานมันเลยจ้าหมอนทองระยองจ้า
นี่ฮะ
เนื้อดี
ดูให้ดูเม็ดเลยเนื้อดี มากๆเลยนะ
ไม่เคยพลาดเลยนะ
เนื้อเหลืองเหลือง
โอ้
พร้อมแพ็คได้ หวยเอาถุงมือให้พี่ข้างหนึ่งดิลูก อ่า
นี่มีโลร้อยเก้าสิบนะบางๆเนื้อเยอะนะจ๊ะ
เนื้อเหลืองอร่อย เปลือกบางเนื้อดีมาก
เปิดฟังเนื้อดี
เลือกเนื้อก่อนนะคะหวานมันเลยค่ะหมอนทองระยองจ้า
เอาเนื้อแบบไหนดีคะเลือกก่อนจ้า
นะคะเลือกเนื้อก่อนได้เลยนะคะ
ชอบลูกไหนเลือกเลยนะคะ
ตามหลักแล้วร้านนี้ขายถึงกี่เดือนครับ
ระยองจ้า
โหขายยาวเลยนะพี่จน จนจันทร์ระยองไปปลายแล้วก็ขายใต้อีกนิดหน่อยถ้าฝนชุกๆก็หยุดนะพี่
อ๋อ ครับผม
จ้ะเพราะว่าขายหลายร้านขายผลไม้อื่นด้วย
อ๋อขายผลไม้อื่นด้วย
จ้ะ อันนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อืมกรอบนอกนุ่มในจะเป็นแบบนี้นะฮะเนื้อไก่ฉีกนะครับ
ไก่ฉีก
เนื้อดีหวานมันค่ะ
อือหือ
เลือกเนื้อเลยพี่หวานมันอร่อย
สวยงามน่ารับประทาน
เอาหนูอ่ะ เนื้อดีมากเลยปีนี้แล้งทุเรียนอร่อย
เนื้อดี ครับผมปีไหนน้ำเยอะทุเรียนไม่อร่อย
ใช่ค่ะฉ่ำน้ำไม่ค่อยอร่อย
อืม ครับผม
แล้วก่อนนะคะเอาเนื้อแบบไหนน้องบอกพี่ได้นะ ประมาณกิโลคะ
ไม่มีไม่มีการชั่งเนื้อ
ประมาณสามโล
เอาไหมเดี๋ยวชั่งให้
ไฟเปิดได้ยัง ประมาณ อันไหนหนูอันไหนห้าร้อยกว่าบาท อันนี้กรอบนอกนุ่มในดู ถ้าชอบหามนะได้ เมื่อกี้สุกพอดีอันนี้เนื้อหามหนูชอบแบบไหน
อันนี้ก็ได้อันนี้
สองโลสามจ้าแกะเลยนะ ไฟเปิดได้ยังหนู
ยัง ไปกี่โมงนะ
เลือกเนื้อก่อนนะจ๊ะ หวานมันกันเลยจ้า พี่เลือกเนื้อก่อนจ้าหมอนทองระยองอร่อยมากเลยจ้ะ
เนื้อดีมาก
เนื้อดีนะ
เพิ่งกลับมาเหรอพี่วันเนี้ย เพิ่งกลับมาเหรอ
เมื่อวาน
เลือกเนื้อก่อนนะคะสามร้อยเล็กด้านนี้สามร้อยแพ็คใหญ่ตามตามป้ายนะคะ แต่ดูได้ยกดูได้ค่ะ
เนื้อดีปอกบาง
เนื้อหนึ่งเลยจ้ะพอดีมีจากของนอกนุ่มในมีจ้า
ก็มาอุดหนุนร้านเจนกกันได้นะครับก็ขายอยู่ตลาดดีๆนะครับ อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
สองโลสาม
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สี่ร้อยสามสิบค่ะ